เรื่องของเลขศูนย์ในเบอร์มือถือ ประกบกับเลขต่างๆ ซึ่งแต่ละตัวส่งผลให้เกิดโรคที่แตกต่างกัน เลขศูนย์ศูนย์ส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคระบบสมอง ระบบประสาท ความดันโลหิตหัวใจ ระบบช่องท้อง ทางเดินอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้ เลขศูนย์หนึ่งส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับสายตา ไมเกรน หัวใจ ระบบไหลเวียนเลือด กระดูกสันหลัง ปวดข้อ นอนไม่หลับ เลขศูนย์สองส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ อวัยวะสืบพันธุ์มีปัญหา มดลูก รังไข่ ประจำเดือนผิดปกติ และก็ระบบช่องท้อง เลขศูนย์สามส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคสายตา โรคดวงตา ปวดหัว ไมเกรน กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น โพรงจมูก ไซนัส แล้วก็มีความผิดปกติทางอารมณ์ เลขศูนย์สี่ส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคระบบช่องปากและลำคอ และระบบช่องท้อง ระบบทางเดินอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้ เลขศูนย์ห้าส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ ไต กล้ามเนื้อ โรคที่หาสาเหตุไม่ได้ หรือโรคที่ยากต่อการรักษา เลขศูนย์หกส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคระบบทางเดินปัสสาวะ เนื้องอก ต่อมลูกหมาก ภูมิแพ้ ไทรอยด์ ทอนซิลอักเสบ หลอดลม ช่องคอ ระบบสืบพันธุ์ ระบบมดลูก รังไข่ และก็ปิดท้ายด้วยเบาหวานนะคะ เลขศูนย์เจ็ดส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคกระดูกและข้อ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อัมพาต เส้นเลือดในสมอง ระบบประสาทและสมอง ระบบมะเร็งและก็กระดูก ซึมเศร้า และก็ความเครียดสะสม เลขศูนย์แปดส่งผลให้มีโอกาสป่วยด้วยโรคมะเร็ง เนื้องอก ตับ เครียด ความผิดปกติทางด้านจิตใจ ติดสิ่งเสพติด แล้วก็พิษสุราเรื้อรัง เลขศูนย์เก้าส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุลึกลับ โรคที่หาสาเหตุไม่ได้ หรือโรคที่ยากต่อการรักษา
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะ